ในข้อธรรมที่เป็นบุญกิริยาปฏิทานุโมทนามัยบุญ บุญสำเร็จด้วยการอนุโมทนาการที่คนเราเนี่ยอย่างโยมถวายอาหาร ถวายผ้าเนี่ย ถวายพระพุทธรูปบุญสำเร็จด้วยการให้ส่วนบุญเนี่ยปฏิทานุโมทนามัยบุญผ้าจีวรห่มพระธาตุโยมมา สองสามคนโยมเขียนสองสามคนไหมพ่อใส่ไปแม่ใส่ไปญาติลูกหลานคนนั้นคนนี้ใส่ไป ปัตตานุโมทนามัยบุญบุญที่สำเร็จด้วยการ ให้ส่วนบุญพอมาถึงวัดอิทังทานะกัมมังนิพพานะ พอแผ่บุญส่วนบุญกุศลทางเหนือ เสร็จแล้วก็สัพเพสัตตาสัพเพปานาสัพเพภูตาสัพเพญาตกาสัพเพอญาตกาสัพเพเทวาสัพเพนักขตาโอ้แผ่ไปหมด นี่ไง ให้ส่วนบุญให้เขาได้รับส่วนบุญพระพุทธเจ้าสอนนะไม่ใช่อาตมาเอามาว่าเอาเรื่อยๆเฉยๆไม่ใช่นะนี่พระพุทธเจ้าสอนนะปฏิทานุโมทนามัยบุญบุญที่ให้ส่วนบุญกับเขาเมื่อยกให้เขาอ่ะผีเปรตอสุรกายสัมภเวสี ข้าวเหลือติดติดหม้อติดถัง ยก ให้นกให้มดกินก็เป็นบุญแล้วโยมเนี่ยบุญที่ให้คนอื่นทั้งผีทั้งคนเนี่ยยะถาให้ผีสพีให้คน อย่าอย่าพระให้พรเนี่ยยะถาวริวหาเนี่ยสพีติโยยะถาให้ผีสพีให้คน ปฏิทานุโมทนาเนี่ยก็คือให้ส่วนบุญแผ่ส่วนบุญไปหมดอย่างที่ ทุกวันที่อาตมาพาทำนี่แหละ